พี่พอดเยอะมากเดี๋ยวนี้
อยากเล่นอะไรที่มันแบบท้าทายท้าทาย
แต่เดี๋ยวเราหลังไมค์กัน
ได้
ใจคุณเอ้ยอันนี้พี่
อยากเล่นอะไรที่มันท้าทายอ่ะเออแบบแบบ
เอ้ย
ผีอะไรอะทำเป็นผี
พี่ฝน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณใจส้มครับ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะยังไม่เคยเล่นแบบเกี่ยวกับผีหรือว่าอะไรที่มันใช้อารมณ์แบบ แบบ หนักมาก
อันนี้
แต่นั้นมันจะเป็นซีรีส์ไงถ้าเป็นละครคุณธรรมมันต้องแบบ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เราเราทำให้มันเป็น feel แบบติดตามตอนต่อไป
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็ดู
อืม
feedback ว่าอะไรยังไงแล้วเราก็ไปลงแอปแดง
อืม
อืม
เลิศ
พี่ว่าแบบเนี้ยน่าทำ
แต่เราทำเป็นแบบ feel แบบ เป็นซีรีส์สั้นๆอ่ะเออ
ทำให้แบบตอนสุดท้ายแบบเฮ้ยอะไรวะฉันอยากดูตอนต่อไป อี พี สองอะไร อี พี สองอะไรแบบเนี้ย
แต่มันจะต้องตลาดหน่อยนะ
มันต้องแบบ
ใบมินเข้าใจใช่ปะ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ต้องตลาดหน่อย
ใช่ไง
มันต้องตัดจบอะ
พี่เลย มันต้องแล้วใช่มันต้องคนตัดต่อดีด้วยไง
เออ
แต่เนี่ยสามารถเล่นได้บอกให้ทำอะไรก็ได้ไปเกือกขี้ตมไปปีนต้นไม้
อืม
นี่ไงใบมินเนี่ย professional
ไป อะไรก็ได้พี่ทำได้หมด
ตัดเหมือนเกมนี้
พี่ดูหยกสวัสดีค่ะพี่หยกสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
น่าทำใช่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 
ใบมินนอกจากสวยแล้วยังตัดต่อเก่งอีกนะทุกคน
เออมอมอก็ตัดตัดต่อตัดต่อเก่งเหรอตัดต่อ
ไม่
ใช่
ไม่เป็นค่ะพี่
มีฝีมือ
พี่เล่นได้เป็นก้อน
มีฝีมือ
ตัดได้นิดหน่อย
ค่ะไม่ใช่ไหม
ปีนต้นไม้
เสียอย่างเดียว
เออ
ตอนที่เล่นโดนแปะเทปอะตัวเขาไม่มีขนไง แต่ใบมินอะเจ็บมากเลยนะตอนชิตอนไปเล่นอันนั้นอะ แต่ผมมาเจ็บกว่าผมมีขนนะ
หนูไม่มี
แล้วบอก
เล่น
ขน
โอ้
อะไร
ตอนหลังเราจะเตรียมอะไรมาเล่นก่อนนะ
นั่นดิ
หาอะไรมาใส่
แล้วใบมินนอนกี่โมงลูก
เดี๋ยวพี่โก้ไปส่งก็นอนค่ะ ทาแป้งปิดพี่โก้นี่
นี่ธนาคารแล้วปะเหมือนธนาคารเลย ธนาคารปะ
แป้งแป้งฝุ่น แป้งผง
พี่เล็กขอบคุณใจส้มค่ะพี่เล็ก
เรามีน้องพอสสวัสดีครับ อยากฟังใบมินร้องเพลงใบมินเริ่มไปเรียนจีน
เป็น
พูดทำไมพูดจีนคล่องขนาดนั้นวะ
จิงจงจิงจงจิงจงจิงอะไรนะคะพี่เอิร์ธ
โอ้ยวันนั้นพูดกับพี่เมเดย์อะ
อ๋อก็เขา
พูดคล่องมากเลย
ก็เขาเรียนเอกจีนอ่ะเออ
ผู้ชื่อ
แต่ว่าตอนน่ะ
เขาเรียนเอกจีน
หนูที่หนูพูดได้หนูหนูพูดได้จากดูซีรีส์น่ะพี่ประโยค
อ๋อพี่ช้าง
ที่ไปเรียนมาคือเขาสอน
จริงเหรอพี่ดูซีรีส์เป็นร้อยซีรีส์พี่ยังพูดไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
เขาไปสอนหนูมาเนี่ยที่หนูไปเรียนมา สอนแต่แบบแค่อ่านพินอินยังไม่ได้สอนอะไรเลย
一二三四五六七八九十
อ่า
ประมาณ
เฮ้ยใบมินถือว่าเป็นแบบคนมีความสามารถมากที่
โอ้ไม่ใส่เดียว
หนูดูหนูน่าจะดูสี่ห้าร้อยเรื่องขึ้นแล้วค่ะพี่เอิร์ธ
ที่ respect อยู่เลยนะ
อืม
ฮะดูสิสี่ร้อยถึงห้าร้อยเลยเหรอ
ปีหนึ่งปีสองปีสามดูมาห้าปีแล้วอะค่ะ
มันก็เป็นการฝึกทักษะ
มันก็เลยซับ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 เข้าไปเรื่อยๆอ่ะมันห้าปีแล้วอะ
เราอย่างหนึ่งนะ แบบทักษะการฟังอะทักษะการฟังเราทำให้
โอ้โหเออจริงเขา
เราแบบ พูด
ตอนแรกผมคิดว่าดูหนังมันมันไม่น่าจะช่วยอะไรมากเท่ากับการใช้จริงแต่เนี่ยพอเจอใบมินเข้าไปเนี่ย
ใช่ หนูไม่
รู้
อ๋อ
ได้ดูเลย
เลยว่า
ใช้ได้
หนูหนูดูจนหนูพูดได้แต่ว่าก็พูดไม่ได้เยอะแค่พอสื่อสารรู้เรื่องนิดหน่อย
อืมอืม
เฮ้ยแต่วันนั้นคล่องเลยนะแบบนึกว่าเรียนเอกจีนมาแบบใบมิ้น
อ้าวใบใบมินก็เอกจีนนี่
เรียนวิทย์คณิตมา หนูเรียนวิทย์
ใบมิ้นเรียนเอก
ใช่ไหมใบมิน
คณิตมา
จีนเหรอ
มัธยมเรียนวิทย์คณิตมาค่ะ แต่ว่ามหาลัย
อืม
แล้วมหาลัยใบมิ้นเรียนอะไรนะ
เอกจีนค่ะแต่ว่าเขายังสอนไม่เยอะ เข้ามาสิจ๊ะ คือห้องตัวเองเคาะประตู มารยาทดี
พอประตูเขามีมารยาทไงใบมิ้นพี่โกเขาเป็นคนมีมารยาท
มารยาทดีจ้ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
มารยาทดีจัด
น้ำข้างนอกน้ำมะพร้าวเย็นๆเพราะวันนั้นกินน้ำมะพร้าวไปมันเสีย
ให้พี่โกทาแป้งดิ พี่โกทาแป้งยังพี่โกทาแป้ง
เอ้ยพูดถึง
พัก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 ก่อน เหนื่อย
เหนื่อยเฉย
เหนื่อยดิทำงานทั้งวัน
ไอ้นี่อยู่ไหน
เอ้ย
อะไรนะ
ที่ไอ้น้องไอ้พี่เมื่อวานไอ้ที่ฉีดผมอ่ะ
อยู่ข้างนอกค่ะ
นี่แหละมงเหรอ นี่ฐานะคืออะไรแมว
ธนาคารพี่โกพี่โกดูหรือยังธนาคารมง
พี่หนู
นี่คืออะไร
ชอบบอกหนูไม่เหมือนคนไทย
นะน้องน้องน้องเป็นคนจังหวัดอะไร
<laughs>
โอเอาแครอทมาฝาก
น้องเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คุณ
ไปโคจาวาอามา
กรุงเทพกรุงเทพ
ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ทำไมอ่ะ
มีแต่มีแต่มาเก็บกล่องบ่อยอ๋อ
อะไรนะ
เอ๊ะ
พีเคกันไปยัง
พี่
มาได้ชื่นชื่น
พีเคไปแล้วพี่โก
พี่เคยไปรอบนึงครับผม
อยาก ให้คุงได้กิน
เอ๊ะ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 
ผักมีเวตามิน
ไม่ต้องกี่ของแพง
ไม่ต้องเก่งของแพง เฮ้ยวันนี้ผมก็ไปชนครบเลยนะเนี่ยพวก วันนี้ไปชนกับเจนก่อน ไปปรับ <laughs> อะไรเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
เอ่อ
อีพังคึกตัวเจงปะเนี่ย
แล้วเราจะไปไหนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้
พี่ใบหยกก็ทาแป้งเหรอ
ถ้าแป้งอะไร
พี่ใบหยกทาแป้งปะเนี่ย
เขาขาว
ไม่
อ๋อเขาขาว
เขาเป็นคนขาว
นึกว่าทาแป้ง
ว่าเขาทาแป้ง
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
พี่เอิร์ธระแวงแล้ว
เราดูไม่ทายอยู่คนเดียว
ฟิลเตอร์ อันนั้นเขาทาแบบเขาแบบโบกไงเขาเรียกว่าโบก
ไม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จไง
อืมเขาเรียกว่า
เห็นท่าใบมิ้นตอนแรกพี่ก็นึกว่าธนาคารใบมิ้น
เขาเรียก เขาไม่ได้แบบรูปดีๆไงเขาก็รูปดีๆได้
ค่อยๆทา มันไม่เหนื่อยเหมือนแป้งผงอ่ะใบมิ้นมันรูปอย่างเงี้ยพี่โก้
คือ คือจะบอกว่าวันนี้ไปถ่ายรายการนี่โอ้โหเป็นรายการที่ดูดพลังงานมาก
ชุบแป้งทอดโอเค
เกี่ยวกับอะไรอ่ะพี่โก้ไหนเล่าสิ
รายการอะไรคะ
พูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้มันเป็นรายการเอ่อ เอ่อเรียลิตี้
เรียลิตี้
ไม่ได้มาม่าต้มยำใช่ไหมมาม่าต้มย
พี่โกะอยากขาวมั่งอะนี่ไงก็ทำแบบนี้ค่ะขาวภายในวิหนึ่งวินาทีค่ะเนี่ยแบบพี่โกะอะถ้าอยากทำก็นั่นแหละค่ะทำแบบพี่โกะได้ภายใน
ำไม่ต้องฉีดกูต้าเลยฮะ
ไม่ใช่ใช่ก็ภายในวินาทีเดียวอะก็แป๊บเดียวอะ อืมทำได้ค่ะ
แล้วถ้าอยากดำอ่ะ
ถ้าอยากดำก็
แล้วถ้าอยากดำอ่ะ
ถ้าอยากดำก็เอาน้ำล้างหน้าค่ะ
ฮะ
พี่โกเขาเคยไปอะไรนะ ท่อมอไซค์
เออท่อมอไซค์
เข้าตาย
ถ้าอยากดำก็ไปล้างหน้าค่ะหน้าก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ตอนนั้นพี่โกเอาอะไรนะตรงท่อมอไซค์เหรอ
อ๋อไอเออ
เห็นความเอาท่อมอไซค์มาถู
ครับพี่ปิงฝันดีครับ
พอหมอสายพี่ปิ๊งสวัสดีครับพี่ปิ๊ง
พี่ปิงสวัสดีนะคะพี่ปิง
น้องขึ้นกันนานหรือยังเนี่ย
ก็หมอ
สว
ใบหยกขึ้นกี่โมงคะ
หนูเพิ่งขึ้นได้สี่สิบสี่นาทีค่ะวันนี้หนูวุ่นวายกับการประกอบคอม
อ่านี่นี่เรื่องอะไร โหหน้าเหี่ยวโหหน้าเหี่ยวเออนี่
พี่ปิง <laughs> เออ
คือ บอกเลยว่า พรุ่งนี้อ่านรายการเช้า โกโกต่อแต่ไม่เช้ามากแต่ไอคนที่เขาเรียกอะไรคนที่หนักอะคือจ๊อบ
อยากมีส่วนร่วม
ทำไมอ่ะพี่โก
อ๋อ
ไอ้จ๊อบมัน
ขับรถเหรอ
เอาขับรถ
มันต้องขับรถมาถึมาส่งพี่เมื่อกี้แล้วก็ขับรถกลับไปรามอินทราแล้วพรุ่งนี้เช้ามันก็ต้องขับรถกลับมามามารับพี่แล้วก็ไปซุโคคนต่อย
พวกคุณต่อยอยู่ลำลูกกาใช่ปะ
อยู่บางใหญ่
บางใหญ่อืม
อืม จอยัง
แบบ
มีเมนูอะไรกินบ้างพี่ตุ๊กพี่โก
เออ เออ
ยังไม่รู้เลยอันนี้ยังไม่รู้
เอิร์ธสวัสดีนะเอิร์ธเอิร์ธเราทำคอมแล้วนะเราต่อคอมแล้วนะเอิร์ธแต่ว่าเรายังงงๆอยู่ว่ามันใช้ยังไงอะ
ที่ต้องไป TikTok Studio
บอกว่าเวลาเวลาไลฟ์คอมอ่ะบยมันมันจะเขาเรียกอะไรอะคอมเมนต์อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กล้องอีกฝั่งหนึ่งถูกป่ะ
อ่าตอนนี้หนูหนูยังไม่รู้ว่ามันเชื่อมอะไรยังไงหนูยังงงๆอยู่ค่ะแต่ว่าประกอบทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
ได้หมดบางทีมันติดเป็น ผมก็ใช้แต่ก็ไม่ค่อย
เหลือแค่เหลือแค่ใช้ใช้กล้องกับต้องตัดไฟใหม่กด พี เค มาก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูอ่ะ
มันต้องไลฟ์ประมาณกี่นาทีอะครึ่งชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้พี่ตัดที่หกนาทีแล้วพี่อยาก
ครึ่งชั่วโมงก็ได้นี่
มันครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ไปถึงอะไรพี่โก
หมายถึง หมายถึงไลฟ์เหรอคะ
ไลฟ์อะไลฟ์สดอะตอนเนี้ยมันมันเที่ยงคืนสิบเก้าแล้วเขาอัพใจส้มหมดแล้วตอนนี้พี่ พี่ไม่อยากไลฟ์แล้วพี่อยากแบบอยาก พักชักสมองชักปลั๊กอะ
ได้
ต้องต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
พี่ทรงธรรมสวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้สามสิบหกนาทีแล้วอ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวแยกย้ายนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะตามสบายเลยค่ะ
พี่เหนื่อยมากจริงวันนี้ขอโทษจริง
โอเคครับขอบคุณครับฝันดี
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบาย
นะฮะพี่โก้ใบมิ้
ค่ะสวัสดี user ห้องพี่โกด้วยนะคะ
โทษทีนะขอโทษ
นฝันดีนะ
สวัสดีค่ะ
ยูทั้งสอง
ครับ
ใบมีนฝันดีค่ะ
สองบ้านด้วย แล้วก็ขอโทษยูหนูด้วยเนี่ยนี่เขาจะดูหนังขออนุญาตดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับโอเคไหม แป๊บนึงขอขอสักครึ่งชั่วโมงก็เนี่ยขอ พรุ่งนี้น้องมีเรียนเย็นไหมอ่ะ เออ ขอแป๊บนึงตอนนี้พี่ไม่พร้อมจะ ไม่พร้อมใดๆทั้งสิ้นอยากแบบ โอเคทุกคนบ๊ายบายครับ